เมื่อวันพฤหัสนะคะ หญิงก็ได้เริ่มต้นพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อฟังพระเจ้านะคะ และตัวหญิงเองเนี่ยประสบการณ์ที่เวลาคนถามว่ามีคำพยานอะไรไหมเนี่ย ก็หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะคะที่ คำพยานของหญิงจะอยู่ในเรื่องของการที่เมื่อพระเจ้าบอกแล้วไม่ทำ <laughs> และผลมันจะเป็นยังไง อย่างเช่นพระเจ้าบอกว่าให้หยิบอันนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้ใครสักคนหนึ่ง ในหัวเราก็คิดว่าจำได้ไม่ต้องหยิบตอนนี้หรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหยิบก็ได้ ก่อนออกค่อยหยิบก็ได้ แล้วก็ลืม และพระเจ้าก็ยังทรงพระเมตตา ก็ย้ำเตือนทุกสัปดาห์ จนบางครั้งสิ่งที่สัญญากับบางคนเอาไว้ เป็นเดือนกว่าจะเอามาให้เขา เพราะเมื่อกลับไปพระเจ้าเตือนแล้วว่าให้หยิบขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงวันอาทิตย์ ยังไม่ต้องหยิบก็ได้ และพระองค์ก็บอกวันแล้ววันเล่า แล้ววันอาทิตย์ไม่ใช่พระองค์ไม่เตือน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำลังรีบทุกอย่างแล้ว แล้วก็ทำให้เราไม่ได้รับตามที่ พระองค์ทรงเตือน คนที่ควรจะได้รับพระพรก็ไม่ได้รับพระพรสักทีหนึ่ง เราเป็นตัวถ่วงเอาไว้ เอาล่ะวันนี้เรื่องราวของคนหนึ่งที่เขาเนี่ยได้รับการเลือกอย่างดีโดยพระเจ้า และเขาก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าจนกระทั่งเขาได้รับการทรงนำและเป็นพรให้กับคนเป็นอันมาก เขาก็มาอยู่ในจุดที่หญิงก็เคยเป็นด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องราวของคนนั้นใครเอ่ยที่เข้าไปอยู่ในท้องปลาทู ไม่มีนะ <laughs> เอาโยนาอยู่ในท้องปลาทูนะคะ นี่ครูเด็กบอกเอง โอเค ดูในโยนาบทที่หนึ่งด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งเลย วันนี้หญิงอ่านยาวๆ เพราะว่าหญิงต้องการให้เราได้เห็นข้อพระคัมภีร์ด้วยว่าข้อพระคัมภีร์นั้นพูดถึงอะไรบ้างนะคะ โยนาบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง พระวจนะของพระเจ้ามาถึงโยนาบุตรอมิไทยว่า จงลุกขึ้นไปยังนินาเวนครใหญ่ และร้องกล่าวโทษชาวเมืองนั้น เหตุความชั่วของเขาทั้งหลายได้ขึ้นมาถึงเราแล้ว ทำชั่วพระเจ้าเห็นแน่นอน แต่พระเจ้าทำไมถึงให้ไปพูด พระเจ้าต้องการจะช่วยเขา โยนา พอพระเจ้าบอกให้ไป อืม นี่ไม่ใช่เมืองที่เรา ปกติอาศัยอยู่ ไม่ใช่ชาวเมืองที่เรารัก ไม่ใช่กลุ่มคนที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดี ปรากฏโยนาก็เลยต้องตัดสินใจ ข้อสาม แต่โยนาได้ลุกขึ้น ทำตามพระเจ้าไหม เปล่า หนีไปยังเมืองทาชิส จากพระพักตร์ของพระเจ้า ท่านได้ลงไปยังเมืองยะฟาและพบกำปั่นก็คือเรือนะคะ ลำหนึ่งกำลังไปยังเมืองทาชิส ดังนั้นท่านจึงชำระค่าโดยสารและขึ้นเรือ ขึ้นเรือเดินทางร่วมกับเขาทั้งหลายไปยังเมืองทาชิส ให้พ้นจากพระพักตร์พระเจ้า ว้าว ใครทำได้บ้าง ไปให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้า นินาเวอยู่ฟากนี้ เขาไม่ได้ออกไปอีกแค่ สิบห้า องศา หรือว่าออกไปแค่ สามสิบห้า องศา หรือ สี่สิบห้า องศา นู่น เขาไปอีกฟากหนึ่งเลย ไม่ใช่ เก้าสิบ ด้วย ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เลย นีนาเวอยู่ฟากนี้เหรอพระเจ้าพูดเขาตอบรับพระเจ้าหรือเปล่าไม่มีข้อพระคัมภีร์บอกว่า โยนาตอบรับโยนาหูทวนลมทันทีเลยค่ะ <laughs> พอดีกำลังติดธุระลุกขึ้นเดินไปแล้วก็จ่ายตังเลยเพื่อที่จะไปเมืองทาชิชไปอีกฟากหนึ่งเลย หนีใครไม่ใช่หนีชาวเมืองนีนาเวที่โหดร้ายเขาตั้งใจจะหนีออกจากพระพักตร์ของพระเจ้า ทำเป็นตีเนียนเลยละกันไม่รู้เรื่องเลยละกันแต่พระเจ้าทรงขับกระแสลมใหญ่ขึ้นเหนือทะเลจึงเกิดพายุใหญ่ขึ้นในทะเลนั้นจนน่ากลัวกำปั่นจะอับปางแล้วบรรดาลูกเรือก็กลัวต่างก็ร้องขอต่อพระของตนและเขาโยนสินค้าในกำปั่นลงในทะเลเพื่อให้กำปั่นเบาขึ้นแต่โยนาเข้าไปข้างในเรือนอนลงและ ไม่ใช่ขดตัวสั่นกลัวหลับสนิทไม่แคร์ว่าตัวเองนำความหายนะมาให้ชีวิตใครบ้าง ลูกเรือที่เดินเรือมาจนเชี่ยวชาญยังกลัวเลยว่าพายุขนาดนั้นเราไม่รอดสินค้าสิ่งที่เขารับผิดชอบเงินจำนวนมโหฬารมหาศาลที่เขาจะต้องไปจ่ายภายหลังเขาต้องโยนเพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอดแต่คนหนึ่งคนที่ตัดสินใจว่าฉันจะไม่ทำตามพระเจ้าฉันจะหนีพระเจ้า กลับไปนอนให้คนอื่นวิบัติ น่ารักที่สุดนะคะและนี่คือคนที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่ได้เลยนะคะ นายเรือจึงมาหาท่านและกล่าวกับท่านว่าเจ้าคนขี้เซาเอ๋ยอย่างไรกันนี่ลุกขึ้นสิจงร้องขอต่อพระเจ้าของเจ้าชรอยพระเจ้านั้นจะทรงรำลึกถึงพวกเราบ้างเราจะได้ไม่พินาศเพราะอะไรทั้งเรือขอพระของตนไม่รู้กี่องค์แล้วไม่ได้ผลเหลืออยู่คนหนึ่ง เป็นลูกค้าขอเดินเรือไปด้วยจ่ายตังค์แล้วไม่รู้นับถือองค์ไหนลุกขึ้นไหว้พระของเจ้าบ้าง คือองค์ไหนก็ไม่ช่วยก็ขอเผื่อองค์ของเจ้าช่วย เขาทั้งหลายก็ชักชวนกันว่ามาเถอะให้เราจับฉลากกันเพื่อเราจะทราบว่าใครเป็นต้นเหตุแห่งภัยซึ่งเกิดขึ้นแก่เรานี้ดังนั้นเขาก็จับฉลาก ฉลากนั้นก็ตกอยู่กับโยนา เขาจึงพูดกับโยนาว่า จงบอกเรามาเถิดว่าภัยซึ่งเกิดขึ้นแก่เรานี้ใครเป็นต้นเหตุยอมรับมาตรงๆเจ้าหากินทางไหนและเจ้ามาจากไหนประเทศของเจ้าชื่ออะไรเจ้าเป็นคนชาติไหน คราวนี้ล่ะซักจะตอบไม่ตอบเพราะว่าตอบไม่ตอบเธอก็ต้องโดนจับโยนลงเรือแน่ๆและท่านจึงตอบเขาว่าข้าพเจ้าเป็นคนฮีบรูและข้าพเจ้ายำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงสร้างทะเลและแผ่นดินแห้งคนทั้งปวงก็กลัวยิ่งนักจึงถามเขาว่า ท่านกระทำอะไรเช่นนี้หนอ คนเหล่านั้นทราบแล้วว่าท่านหลบหนีจากพระพักตร์พระเจ้าเพราะท่านบอกแก่เขาเช่นนั้น พระเจ้าของฉันสร้าง และสร้างทะเลดังนั้นทะเลเป็นอย่างนี้เพราะพระเจ้าของฉันและที่พระองค์ทำเช่นนั้นจับฉลากและรู้แล้วนี่ว่าใครเป็นตัวซวยฉันเองเนี่ยแหละที่เป็นคนนำความซวยมาให้พวกท่านซึ่งท่านโยนสินค้าทิ้งหมดแล้วด้วยมูลค่าทั้งหลายที่ลงทะเลไปข้าพเจ้านั่นแหละคือคนที่จะต้องรับผิดชอบข้อสิบเอ็ดเขาทั้งหลายจึงกล่าวกับท่านว่า เราควรจะทำอย่างไรแก่ท่านเพื่อทะเลจะได้สงบลงเพื่อเรา เพราะทะเลเอ่อเพราะทะเลยิ่งกำเริบมากขึ้นทุกที ถึงตอนนี้มันก็ต้องยอมแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ายังไงยังไงมันก็สุดตัวแล้วแหละ ไหนๆก็หนีจากพระเจ้าไม่ได้เขาจับได้แล้วว่าเราคือตัวซวยเรานำความวิบัติมาถึงทุกคน คราวนี้ก็ต้องยอมเผชิญหน้ากับความจริง ท่านจึงตอบเขาทั้งหลายว่าจงจับตัวข้าพเจ้าโยนลงไปในทะเลก็แล้วกันทะเลก็จะสงบลงเพื่อท่านเพราะข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่าพายุใหญ่ที่เกิดขึ้นแก่ท่านเช่นนี้ก็เนื่องจากตัวข้าพเจ้าเอง ถึงกระนั้นก็ดีพวกลูกเรือก็ช่วยกันตีกรรเชียงอย่างแข็งแรงเพื่อจะนำเรือกลับเข้าฝั่งแต่ไม่ได้เพราะว่าทะเลยิ่งกำเริบมากขึ้นต้านเขาไว้ เพราะฉะนั้นเขาจึงร้องทูลต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอวิงวอนต่อพระองค์ขออย่าให้พวกข้าพระองค์พินาศเพราะชีวิตของชายผู้นี้เลย ขออย่าให้โทษของการทำให้โลหิตที่ไร้ความผิดตกมาเหนือข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย เขาจึงจับโยนาทิ้งลงไปในทะเลความปั่นป่วนในทะเลก็สงบลงลองนึกดูนะคะโยช่วยกันจับช่วยกันจับเรือกำลังโคลงโคลงโคลงจำที่ยง อ้าวเงียบเลย <laughs> การอัศจรรย์เกิดขึ้นตรงนั้นพวกเขารอดตายมาได้เพราะได้เอาคนผิดโยนลงไปนะคะคนเหล่านั้นก็ยำเกรงพระเจ้ายิ่งนักเขาทั้งหลายก็ถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าและสาบานตัวไว้คือทีนี้ละกลับใจหาพระเจ้าเลย และพระเจ้าทรงกำหนดให้ปลามหึมาตัวหนึ่งนะคะกลืนโยนาเข้าไปโยนาก็อยู่ในท้องปลานั้นสามวันสามคืนข้ามมาบทที่สองเลยนะคะข้อหนึ่งและข้อสองแล้วโยนาก็อธิษฐานต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านภายในท้องปลานั้นว่าในคราวที่ข้าพเจ้าตกทุกข์ได้ยากข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตายและพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ รอบนี้ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้ารู้แล้วแหละว่ายังไงก็หนีพระเจ้าไม่พ้นตัวเองหนึ่งคนเลือกตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่คิดว่าจะพ้นความผิดได้คิดว่าจะเอาตัวรอดและต้องทำคนอื่นวุ่นวายไปหมดรอบนี้ต้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอให้ช่วยพ้นจากสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาด ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเมตตานะคะ แน่นอนว่าพอมาดูที่ข้อสิบนะคะพระเจ้าตรัสสั่งปลานั้นมันก็สำรอกโยนาออกไว้บนแผ่นดินแห้ง โดนปลาเอามาถุยทิ้งเอาไว้บนแผ่นดิน จากที่ไปทิศหนึ่งสรุปพระเจ้าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะพามาแล้วก็ มาสั่งให้เขาไปทำตามคำสั่งของพระเจ้าโยนาบทที่สามนะคะข้อหนึ่งแล้วพระวจนะของพระเจ้ามาถึงโยนาเป็นคำรบสอง รอบแรกพระองค์ปล่อยไปตั้งหลายวัน ลุกขึ้นเดินทางซื้อขึ้นเรือไปมีปัญหาอาจจะวันสองวันไม่รู้ พระองค์รอให้ตระหนักเองได้ ซึ่งเขาก็ตระหนักได้ รอบสองพระเจ้าบอกว่าจงลุกขึ้นไปยังนิเนเวนครใหญ่ และประกาศข่าวแก่เมืองนั้นตามที่เราบอกเจ้า ข้อสามดังนั้นโยนาจึงลุกขึ้นไปยังนิเนเวตามพระวจนะของพระเจ้า ฝ่ายนิเนเวเป็นนครใหญ่โตมากทีเดียว ถ้าจะเดินข้ามเมืองก็กินเวลาสามวัน โยนาตั้งต้นเดินเข้าไปในเมืองได้ระยะทางเดินวันหนึ่ง และท่านก็ร้องประกาศว่าอีกสี่สิบวันนิเนเวจะถูกคว่ำ ฝ่ายประชาชนนครนิเนเวได้เชื่อฟังพระเจ้า เขาได้ประกาศให้อดอาหารและสวมผ้ากระสอบตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่สุดจนถึงผู้น้อยที่สุด โยนาไม่ได้เสียเวลาพูดอะไรนาน ไม่ได้พูดมาก ไม่ได้บอกเล่าอะไรเยอะแยะมากมาย บอกแค่ว่าอีกสี่สิบวันเมืองท่านพินาศแน่ บอกแค่นี้เอง บอกให้ได้รู้ ซึ่งคนเหล่านั้นขอบคุณพระเจ้า ถ้อยคำสั้นๆ แต่เมื่อมาจากพระเจ้า มีฤทธิเดชอย่างมาก เข้าไปแตะต้องใจ ในทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าองค์พระวิญญาณเสด็จมาบนโลกเพื่อที่จะแจ้งให้โลกได้รู้ถึงความผิดบาป ดังนั้นเมื่อเราบอกเล่าความดีของพระเจ้า เราไม่ต้องไปบอกเลยนะคะว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องพินาศหรืออะไร แล้วบอกความรักของพระเจ้า สั้นๆ เราอาจจะมีเวลาไม่เยอะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ หยิบยื่นของดีให้กับเขาหน่อยนึง ขอพระเยซูดูแลชีวิตคุณนะคะ อาจจะบอกอะไรสั้นๆ มีอะไรให้อธิษฐานเผื่อไหม พระเจ้าเป็นห่วงนะคะ เอาสั้นๆนิดเดียว เท่าที่เวลาเรามีแต่ด้วยความเต็มใจ และรู้ว่าเราถูกเรียกให้ทำพันธกิจแห่งการคืนดีกัน นำข่าวดีไปบอก ให้เราเป็นภาชนะของพระองค์ หยิบยื่นความดีให้กับคนที่เราไม่รู้จักในระยะเวลาสั้นๆ และคนที่ดูเหมือนจะไม่คู่ควร แต่เราทำดีกับเขา เพราะพระเจ้าสอนให้เราเดินในความรัก ทำดีกับศัตรู ทำดีกับคนที่เคี่ยวเข็นเรา ทำดีให้กับคนที่เอาเปรียบเรา และก็ให้เราทำดีกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ให้เราดูแลคนในครอบครัวของเรา ทำในพระนามของพระเจ้า แม้จะเล็กน้อย อาจจะเริ่มต้นสั้นๆ สามีหรือภรรยาเข้าบ้านมา ถามเขาหน่อย เหนื่อยไหมคะ วันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ อยากทานอะไรบ้าง แค่นี้ เราเอาความดีหยิบยื่นให้กับเขา ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าจะทำงานในหัวใจของเขา พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงและแตะต้องหัวใจของเขาเราเองอาจจะเคอะเขิน เราอาจจะรู้สึก เอ้ย ไม่รู้ว่าเขาจะคิดอะไรยังไงบ้าง แต่เราเลือกทำดี เราทำเพราะเราเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราทำแม้เล็กน้อย หนึ่ง พระเจ้าจะทำงานในใจเขาได้ สอง มันจะเริ่มติดเป็นนิสัยของเรา เมื่อเราทำเป็นนิสัยแล้วแน่นอนคนก็ได้รับประโยชน์ ฝ่ายประชาชนนครนิเนเวได้เชื่อฟังพระเจ้าเขาประกาศอดอาหารและสวมผ้ากระสอบ ไม่สวมอะไรงดงาม ไม่ออกมาเต้นรำ ไม่โชว์สวยอีกต่อไปแล้ว ใช้ชีวิตแบบสมถะสุด เพราะว่าต้องการที่จะตัดตัวเองออกจากการ ไปคิดเรื่องอื่นมากมาย กลับใจใหม่ ตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่สุดถึงผู้น้อยที่สุดเขากลับใจแน่นอนทั้งหมดเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าได้บอกเอาไว้และขอบคุณพระเจ้านะคะในที่สุดชาวเมืองนีนาเวก็กลับใจ ดูนะคะใน ข้อสิบนะคะเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของเขาแล้วว่าเขากลับไม่ประพฤติชั่วต่อไปพระเจ้าก็ทรงกลับพระทัยไม่ลงโทษตามที่พระองค์ตรัสไว้และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงลงโทษเขาจริงๆพระองค์เตือนให้เขารู้ว่าจะมีภัยเกิดขึ้น ให้คนของพระองค์ไปบอกและเมื่อพวกเขากลับใจการปกป้องก็มาถึงแม้คนที่ชั่วร้ายที่สุดพระองค์ก็ดูแล แน่นอนเรื่องราวหลังจากนั้นเราก็เห็นแหละว่าโยนาไปนั่งงอนแต่นั่นคือเรื่องของเขาแหละเราต้องการที่จะให้ได้รู้ว่าเมื่อพระเจ้าบอกให้เราทำอะไรก็แล้วแต่บางอย่างมันไม่ได้อย่างใจเราบางอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดบางอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่สมควรที่มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ควรจะหนักกว่านี้สิแต่เราไม่ใช่ผู้พิพากษา เราไม่ใช่คนที่จะอำนวยพรให้กับเขาหรือตัดสินเขาได้และการที่เราจะขึ้นไปนั่งบนที่นั่งของผู้พิพากษาซะเองจัดการเองคิดเองลงโทษเขาเองตัวเราเองนั่นแหละที่จะต้องพลาดจากพระพร ตัวเราเองก็จะต้องไปตอบกับพระเจ้าด้วยว่า เจ้าเป็นใครที่จะมาตัดสินบ่าวของเรา เหมือนคนเข้ามาในบ้านหญิงแล้วบอกโอ้ทาสีนี้ได้ยังไงบ้านนี้ควรจะทาสีเขียวลายจุดสิ มันบ้านหญิงไงหญิงจะทำยังไงไม่เป็นไรหรอกหญิงจะเลี้ยงแมวในแบบของหญิงปล่อยหญิงไปมันคือแมวของหญิงนะคะคุณดูแลแมวของคุณก็พอดังนั้นแต่ละคนมีส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่และเมื่อพระเจ้าบอกให้เราทำ อย่ารอจนกระทั่งพระองค์ต้องบอกรอบสองเลยเพราะว่าพระองค์รู้ว่าตัวคุณพระองค์สามารถใช้งานได้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระองค์ใช้ให้เราทำอะไรบางอย่างแม้เราจะไม่เห็นด้วยแต่มันคือเกียรติ พระเจ้าเห็นว่าเราน่าจะมีหัวใจที่อ่อนโยนพอและพระองค์รู้ดีว่าเราควรจะเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนและเมื่อเราทำตามพระองค์ได้รับพระเกียรติและคนอื่นก็ได้รับพรด้วยเช่นเดียวกันให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พ่อคะลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงรักเราอย่างมากพระองค์ทรงสร้างเราและทรงมีแผนงานเพื่อชีวิตของเราพระองค์ได้ทรงโปรดให้เราเป็นภาชนะและเป็นตัวแทนของพระองค์เมื่อพระองค์บอกให้เราทำอะไรก็แล้วแต่แม้ว่าในสมองของเราในความคิดของเราจะยังไม่เข้าใจและอาจจะเห็นต่างแต่การยอมจำนนต่อพระองค์คือเรายอมทำตามเพราะเรารักพระองค์มากกว่าสิ่งอื่นใดและเรารู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนงานที่ดีเราเชื่อและวางใจในพระปัญญาของพระองค์และเรารู้ว่าเมื่อเราทำตามแผนของพระองค์พระองค์ต้องการที่จะให้มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นพระพรจะตกอยู่กับคนนั้นที่เราไปถึงรวมถึงพระพรก็จะไม่ขาดจากชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันและยิ่งกว่านั้นพระองค์คือผู้ที่จะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเราลูกขอบพระคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน